คือพี่มาร์คมีแฟนอยู่หรือเปล่าคะ ฉันถามด้วยเสียงเบาๆ ไม่กล้าสบตา กลัวชะมัด กลัวคำตอบที่จะได้รับจากพี่เขา
ถามทำไม
เขาถามเพราะอยากรู้ ถ้าไม่อยากรู้จะถามทำไม แค่คิดนะคะ ใครจะไปกล้าพูดแบบนี้ออกไปล่ะ คือณิสาคิดว่าณิสาชอบพี่มาร์คค่ะ ช็อตมองตามันต้องมาแล้ว กากาหน่อยปาริสา ฉันรวบรวมแรงฮึดเงยหน้ามองคนตัวสูงตรงหน้า สบตากับดวงตาสีประหลาดแต่สวยงามในความรู้สึก พี่เขาจะได้ยินเสียงหัวใจของฉันไหมนะ ให้จังหัวใจบ้าเอ้ยเต้นดังไปแล้วนะ ความเงียบเขาครอบงำระหว่างเรา ฉันไม่พูด พี่เขาก็ไม่พูด จนเราสองคนเนี่ยเงียบกันอยู่นานมากๆ ดูเร็วสิพี่ ณิสาในกลั้นหายใจจนจะเป็นลมแล้วเนี่ย
ไม่ได้
ฮะ อะไรคือไม่ได้ ฉันเนี่ยไม่ได้พูดหรอกแต่หน้าตาท่าทางของฉันเนี่ยคงแสดงออกแทนคำพูด คนตรงหน้าเนี่ยเลยถอนหายใจแล้วอธิบายออกมาให้เข้าใจ
ชอบไม่ได้ ชอบพี่ไม่ได้
ทำไมคะ ทำไมถึงชอบไม่ได้ ฉันขมวดคิ้วถามลืมไปเลยว่าคุยเรื่องชวนเขินกันอยู่
ก็ถ้าชอบแล้วรู้ว่าจะเสียใจ แล้วจะชอบกันไปทำไม
ฮะ คืออะไร คือกำลังจะบอกว่ายังไงเขาก็จะไม่สนใจฉันงั้นเหรอ และถ้าณิสาจะดึงดันชอบพี่ไปแบบนี้ล่ะ
ก็ตามใจ
ติดตามหานิยายรักวัยวาวุ่น ปฏิบัติการคว้าหัวใจคุณพี่หน้านิ่ง หาได้แล้วที่แอป readAwrite Tunwalai DekD และยังอุดหนุน Ebook เรื่องนี้ได้ที่เมพราคาโปรโมชั่นเหลือเพียง 179 บาท